คืบหน้านะครับจากการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตปริศนาของชายชาวอังกฤษภายในคอนโดหรูกลางเมืองป่าตองเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังพบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในการเฝ้าระวังไวรัสอีโบลาเนื่องจากเดินทางมาจากประเทศไนจีเรียวันนี้ทางแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคได้ประชุมและทำงานร่วมกันในเบื้องต้นแล้วนะครับมีการเก็บชิ้นส่วนเนื้อต่างๆของร่างกายไปพิสูจน์หาเชื้อที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คาดว่าจะทราบผลในวันพรุ่งนี้ส่วนที่ห้องจุดเกิดเหตุนั้นตอนนี้ห้ามไม่ให้มีการเข้าออกโดยเด็ดขาดสำหรับผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงที่พบศพต้องทำประวัติเพื่อติดตามอาการในเบื้องต้น 28 คนด้วยกันครับ